สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูวิธีการ ตกแต่งครับที่ใส่ไม้กวาดและชั้นวางของครับ นี่ครับกำลังตกแต่ง การวางครับ ถ้าเราไม่แต่งครับ ส่วนใหญ่ช่างทำมาก็แต่งมาส่วนหนึ่งครับ บางคนก็แต่งบางคนก็ไม่แต่งครับ ถ้าไม่แต่งมันก็ วางไม่สนิทครับ เวลาวางมันก็กระดกกระเดกครับ มันโยกเยก มันกระดกกระเดกเนาะแต่ว่าโยกเยกนี่คือของหลวมครับ กระดกกระเดกคือมันวางไม่สม่ำเสมอครับ มาเสร็จแล้วเราก็เอามาหยอดกาวช้างครับ หยอดด้วยกัน ด้านล่างด้านบนนะครับ แล้วก็ตรงกลางครับ3จุดด้วยกันครับนี่ครับ4มุมครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อนครับ การยิงปืนลมนะครับ มันเนาะบางทีก็ยิงได้ตัวเดียวครับ ยิงมากๆมันก็ไม้ก็จะแตกครับ ก็ยิงตัวเดียวก็มันก็จะทำให้หมุนได้อะไรทำนองนี้ครับ ก็เลยหยอดกาวช้างช่วยครับ นี่ครับการใส่ใจครับอยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่สุดครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ต้องเอามาขัดนะครับ ก่อนจะทำสีครับ ทำสีก็ไม่ใช่ทาสีชะแลกอย่างเดียวนะครับ ชะแลกอย่างเดียวทาสี เขาไม่เรียกทาสีเนาะชะแลกมันสำหรับย้อมครับ ถ้าเราทาชะแลกอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้ไม้ขึ้นขนครับ มันจับแล้วไม่เรียบครับ มันสากมือครับ เมื่อเราลงชะแลกแล้วครับ เราก็ต้องมาขัดออกครับ แล้วก็ทาแลกเกอร์เข้าไปครับแลกเกอร์เงาแลกเกอร์ด้านแล้วแต่ลูกค้าสั่งครับ ทาให้ 2-3 รอบครับ นะครับ มันจึงทำให้ที่ใส่ไม้กวาดครับ มันสวยงามครับ มันจะดูลื่นครับ แต่เราทาสีแบบเนื้อไม้ครับ จับแล้วเรียบมือครับ เราทาสีธรรมชาตินะครับ เราไม่ได้ย้อมครับ ย้อมไม่ไหวครับตัวนี้ครับ ถ้าเราเกิดเราย้อมด้วยนะครับ จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นมามากเลยครับ ก็ทาให้เพื่อรักษาไม้ครับ ปกป้องรักษาไม้ครับ แต่สวยงามครับ สีธรรมชาติก็สวยงามครับ ดูเงาแล้วก็เรียบมือครับ เราใส่ใจครับ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่เราทำให้คุ้มค่าเงินนะครับ ที่เสียไปครับนี่ครับพอขัดเสร็จแล้วครับ ขัดไฟเบอร์เสร็จแล้วก็มาลง เครื่องสั่นนะครับ จุดสำคัญสำคัญอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ โดยน้องกงครับ นะครับก่อนที่จะทำสีได้ครับ สินค้าจะได้ออกมาสวยครับ เราขัดเราตกแต่งเราอุดรอยตะปูครับ อุดรอยลูกแม็กครับ แทบจะไม่เห็นเลยครับ ใส่ใจรายละเอียดทุกขั้นตอนครับ อยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่ดีที่สุดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ